ครับผมโฟกัสได้สมาตองครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณเดือนหนึ่งเดือนครับ
ถ้าซ้อมอยู่ที่ค่าย
แอสมาตองครับ
อยู่ที่
เชียงใหม่ครับ
ก็อยู่ที่นู่นเลย
ครับผม
มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมมาอยู่ที่นั่น
ก็มีหลายคนครับมีเงาพยัคฆ์มียอดธงมีเพชรบุญชูครับ
ก็คือพวกพี่ๆที่อยู่ที่นู่นช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้19ครับ
เราสูงเท่าไหร่
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ64ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับรุ่นพี่นะป้อมเพชรเคยต่อยกับพี่ไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
อันนี้คือครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ก็ศึกษามา
เขามวยสไตล์
ก็เขาก็ได้ฝีมือก็ได้ครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอพี่เขาเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ฝีมือครับ
ก็ไปตามสไตล์เราเลย
ตามสไตล์ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไปที่อุทัยวันนั้นต่อยกับ
ที่อุทัยธานีครับ เพชรพลันชัยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ก็ชนะคะแนนมาเนาะวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับผม 128ครับ
128วันนี้มาต่อย130เลย
ครับผม
ใหญ่ไปไหม
ก็ไม่ใหญ่ครับก็พอดีครับ
แต่เมื่อกี้สอบหนักยังเมื่อเช้า
สอบแล้วครับ
เป็นไงเกินหรือขาด
พอดีครับ
ก็คือมาสบายเลยร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะที่นี่กับค่าย
ครับผม
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ4 โลครึ่งครับ5 โล
เราต่อยมวยมาตอนนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ละประมาณ
100กว่าไฟต์ครับ
เราคนจังหวัด
เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเหล่านี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวเชียงใหม่และ FC ทั่วประเทศครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเต็มที่แน่นอนครับผม
วันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผมป้อมเพชรพยัคฆ์พีเคพยัคฆ์แดนเหนือหรือพีเคแสนชัย
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ครับ โหก็เดือนกว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยพีเคเนี่ย
มีใครไม่เป็นผู้บังคับซ้อมของไฟต์นี้
ก็มีเยอะสลับผลัดเปลี่ยนเนี่ยแหละครับ
ก็คือพวกพี่ๆน้องๆในค่ายตัวใหญ่ช่วยกันเนาะ
ใช่ ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับป้อม
ย่าง25แล้วครับปีนี้
เราสูงเท่าไหร่
สูงประมาณ170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ไปปล่อยก็ประมาณ65ครับผม
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ บู๊ดุดันตีเข่าครับผม
แล้ววันนี้เรามาเจอโฟกัส
ครับ
เคยต่อยกับน้องไหม
ยังไม่เคย
อันนี้คือครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
แล้วเราได้ดูไหมน้องเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหน
ก็มีแข้งซ้ายศอกซ้ายจัดจ้านครับผม
แล้ววันนี้เรามาเจอน้องเราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็วางเกมไว้เดี๋ยวดูบนเวทีครับผม
ก็คือเหมือนต่อยตามสไตล์แล้วก่อน
ครับผม
แล้วเดี๋ยวค่อยแก้ไขอาวุธเขาบนเวทีอีกทีหนึ่ง
ครับ
ล่าสุดเลยป้อมก็ต่อยไว้ที่
ที่ช่อง7 เนี่ย
ก็คือที่นี่นะวันนั้นต่อยกับ
ครับ ยอดกฤษดา
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะคะแนนนะ
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ที่ต่อย
ครับ 131
131วันนี้มันเหลือ130
ครับ ครับ
เมื่อกี้สอบหนักยัง
ยังแต่
คิดว่าเกินหรือขาดเวทนี้
มาพอดี
ก็คือมาสบายๆเนาะ
ครับ ครับผม
ร่างกายตอนนี้ของเราเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ ครับผม
วันนี้พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ก็4-5 โลครับ
เราต่อยมวยมาตอนนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ละหลัก
ก็
ร้อยบวกแล้วเนาะ
น่าจะประมาณนั้น
ทั้งหมดเลย <laughs> เราคนจังหวัด
ครับ บุรีรัมย์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ วันนี้ต่อยช่อง7ครับก็ฝากแฟนมวยทั่วประเทศเชียร์ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
วันนี้เต็มที่นะขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ